สวัสดีค่ะ เราวันนี้นะคะเราจะมาพูดในหัวข้อการทดสอบสารกลุ่มแอนทราคิวโนนเบื้องต้นนะคะ วัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาสามารถทดสอบสารแอนทราคิวโนนเบื้องต้นในพืชสมุนไพรได้ สารแอนทราคิวโนนนะคะจะมีโครงสร้างพื้นฐานก็คือประกอบด้วยวง3วงนะคะ เป็นสารที่มีสีแดงส้มเหลืองน้ำตาล หรือสีชมพูแดง สีของสารจะขึ้นอยู่กับสภาวะความเป็นกรดเบส แอนทราคิวโนนเป็นคิวโนนที่พบมากที่สุดในธรรมชาติ พบทั้งในรูปอิสระและที่มีน้ำตาลเกาะอยู่ แอนทราคิวโนนที่มีน้ำตาลเกาะอยู่เราเรียกว่าแอนทราคิวโนนไกลโคไซด์ อย่างเช่นสารอะโรอีน อะโรซีน บาบาโลอีน อะโลอีมิดีน ซึ่งสารเหล่านี้สามารถพบในส่วนของวุ้นและน้ำยางว่านหางจระเข้ สารจำพวกแอนทราคิวโนนที่นำมาใช้ประโยชน์เป็นยาถ่ายและ ยาระบาย ตัวทำละลายที่มีขั้วมากได้แก่น้ำ เอทานอล เมทานอล จะใช้ในการสกัดแอนทราคิวโนนไกลโคไซด์ ส่วนตัวทำลายที่มีขั้วน้อย เช่น เบนซีน คลอโรฟอร์ม ไดคลอโรเม เทน จะใช้สกัดแอนทราคิวโนนอิสระ ในการตรวจสอบสารกลุ่มแอนทราคิวโนน เราจะใช้ปฏิกิริยาของ บอนแทรกเกอร์ในการตรวจสอบ ปฏิกิริยาของบอนแทรกเกอร์เนี่ยจะใช้ทดสอบเฉพาะแอนทราคิวโนนไกลโคไซด์ชนิดโอไกลโคไซด์ เช่น สารเรอีน8กลูโคไซด์ เปลี่ยนให้ไปอยู่ในรูปของแอนทราคิวโนนอิสระ ซึ่งมีปฏิกิริยาดังนี้ เรอีน8กลูโคไซด์ จะถูกสลายด้วยน้ำในสภาวะที่เป็นเบส จะได้เป็นเกลือของอะไกลโคน จากนั้นนำเกลืออะไกลโคนไปทำปฏิกิริยาต่อด้วยกรด เช่น กรดไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันของแอนทราซีน แล้วเปลี่ยนรูปไปอยู่ในรูปของแอนทราคิวโนนทั้งหมด ซึ่งแอนทราคิวโนนอิสระตรงนี้ จะละลายในตัวทำละลายอินทรีย์ เช่น เบนซีน อีเทอร์ และคลอโรฟอร์ม และเมื่อเราหยดสารละลายเบส เช่นแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ ลงไปในชั้นของตัวทำลายอินทรีย์ ถ้าเกิดว่าพืชสมุนไพรมีแอนทราคิวโนนเป็นองค์ประกอบ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสีแดงหรือสีชมพูในชั้นของเบส ซึ่งเราก็จะมีวิธีการทดสอบดังขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำปฏิบัติการนะคะ การทดสอบกลุ่มสารแอนทราคิวโนนในสารสกัดสมุนไพรนะคะ ซึ่งก็จะมีวิธีการดำเนินการทดลองดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการชั่งผงสมุนไพรนะคะ 2 กรัมนะคะ เราจะมาเติมกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 2 normal นะคะ ปริมาตร 30 ml เมื่อเติม 2 normal ของ HCl แล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำไปต้มเป็นเวลา 15 นาทีนะคะ จะนำมาต้มนะคะใน water bath เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ เมื่อเราต้มครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้สารละลายเย็นก่อนนะคะ เมื่อมันเย็นแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 2 เราก็จะนำมากรองแยกกากนะคะ กับสารละลายสารสกัดนะคะ ขั้นตอนที่แล้วนะคะ เราทำการกรองสารสกัดได้นะคะ ก็จากนั้นนำสารสกัดมา 10 ml นะคะ มาถ่ายใส่ในหลอดทดลองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเติมไดคลอโรเมเทนลงไปในสารสกัดนะคะ เพื่อทำการสกัดเอาตัวแอนทราคิวโนนออกมานะคะ ก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็ทำการเขย่า ตัวอย่างเพื่อทำการสกัดนะคะ ซึ่งในขณะที่เราเขย่าเนี่ย เราจะเปิดฝาเรื่อยๆนะคะ เพื่อระบายให้แก๊สออกนะคะ เมื่อเราทำการเขย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้สารนะคะ เกิดการแยกชั้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะแยกเอาในส่วนของชั้นไดคลอโรมีเทนนะคะ ก็คือด้านล่างนี้นะคะ ออกมาใส่ในหลอดทดลองนะคะ เพื่อทำการทดสอบดูสารกลุ่มแอนทราคิวโนนนะคะ ก็จะได้ส่วนของชั้นไดคลอโรมีเทนนะคะ จากนั้นเราก็จะแบ่งสารละลายไดคลอโรมีเทนนะคะใส่ในหลอดทดลองหลอดละ 1 ml นะคะ เราก็จะได้สารสกัดชั้นไดคลอโรมีเทนนะคะ หลอดละ 1 ml จากนั้นนะคะเราก็จะนำชั้นไดคลอโรมีเทนนะคะ มาเติมแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์นะคะ 15 หยดนะคะ เมื่อหยดแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ลงไปแล้ว ถ้าเกิดว่าสารสกัดให้ผลบวก จะเกิดเป็นสีชมพูในชั้นของแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์แสดงว่ามีสารกลุ่มแอนทราคิวโนนเป็นองค์ประกอบ